น้ำจ้ะ
กินได้เหรอ
กินได้ ฉันกินมาแล้ว3-4 แก้วไม่เป็นไรดอก กินมาแล้วอิ่มเลยเนี่ยน้ำ อร่อยไหม ฉันลองกินเบิ้งไปเลย ฉันลองชิมดึง
ไม่ได้
แน่กินเถอะ ฉันกินอิ่มแล้วฉันแค่ว่าพูดเล่นเฉยๆฉันกินอิ่ม2-3 แก้วเขาให้ฉันมานะฉันกินแล้ว
กินแล้วนะไม่ต้องห่วงใช่ไหม
จ้า
กินแล้วเสียงใสเลย
กินน่ะฟองฟอดเลยเนาะ ฉันใส่เป็นขวดใหม่ๆนั่นน่ะ เปิดดังฟิตเนี่ย
ถ้าพูดเหมือนอยากกินเลยอ่ะ
ใครเขาอยากกินฉันกินอิ่มแล้ว ถามใครเขาดูก็ได้ฉันได้มา2 แก้วฉันกินอิ่มตุเลย เนี่ยจริง เอาเขาคุยแล้วก็เธอน่ะเธอลองหันไปคุยที
ใครสายตาผมสั้นนะครับ ผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ฮะ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ใครเรียกอะแม่สุเหรอ
นุ่นนุ่นนั่นนั่นแม่โอ๊ยแม่คุยนะแม่คุย
ใครอะ ฮะ อะไร หมดตังค์เหรอแม่ตังค์หมดแล้ว ไม่ใช่ตังค์ นะอะไรเหรอ เธอเป็นอะไรอ่ะ
ฉันเป็นในนี่จ้ะฉันกดไหลย้อนจ้ะ
คอเย็นเจี๊ยบเลย
นั่นเด็ก ฉันวิ่งมากแล้วอะ วิ่งมากก็จะอากาศมันเย็น
ดำดง เธอไม่ได้อยากกินน้ำถูกไหม
ไม่ได้อยากกินแต่ฉันกินอิ่มแล้วลองถามเถอะฉันได้มา 2 แก้วฉันกินอิ่มตุเลยในท้องมีแต่น้ำ
ถามใคร ถามใครอีกอะ
นัวต้องถามพี่ข้างหน้าเขา เถอะที่เขาบอกกันอะ
ไหน ไม่เห็นมีเลย
ลองดูลองดูลองหันไปดูเถอะ
ไหนล่ะ
ลองหันไปดูอะ
คนไหนล่ะพี่หันนี่
ข้างหน้านั่นน่ะ
หันจนหมด
มาเชยค่ะ
ครบรอบแล้วเนี่ย
ลองดูลองดูใหม่ลองดูใหม่ ข้างหน้านั่นพี่เขาใส่เสื้อลายดอกกันน่ะเธอ
เสื้อลายดอกซ้ายหรือขวาล่ะ
ขวาเธอนั่นน่ะ
ขวาเธอ
ขวามือขวาเธอรู้จักมือขวาไหมฉันจะพูดให้ฟัง
พี่
เอาไปเถอะฉันไม่กินละ ฉันไม่รู้สึกอยากแล้วฉันอิ่ม
เธอเป็นอะไรเนี่ย
เพื่อฉัน เอาไปเถอะฉันหาย
แต่ฉันไม่อยากอยู่กับเธอ เธอต้องปล่อยฉันไป
หายเป๊ปซี่ไปอันนึงแล้วนะ
งั้นเราไปด้วยกันเลย ถ้าอยากเป็นแบบนี้
ได้ ที่นี่ เอา พาไปซื้อเป๊ปซี่ได้ด้วย น่ะ